สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดสุขุสุคนมื้อนี้บ่าวใบสีสิพาทุกคนมากินตำมะฮุ่งยามกลางเว้นน้ำกันพี่น้อง มารุ่นน้ำกันนะพี่น้องมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บนี้สาวดอนเพิ่นก็กำลังคูดเนาะทุกคน
จะได้เล่า
กำลังคูด
เล่าตาย
ตำมะฮุ่งกินเทงเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บมื้อนี้บ่ได้กินตำมะฮุ่งดนเลยสาวดอนเพิ่นตำสีมือคือละแซ่บอยู่เนาะกับสาวแม่ม
แซ่บคือคนทะเล
โคตรงามเลยพี่น้องไอ้สาวดอนตำมะฮุ่งแซ่บ
พอแล้วเนาะตอนนี้
เออ
พกน้อย
นี่กำลังตำเนาะพี่น้อง กำลังตำหัวบักเทพกับมะขีด เมนูเมนูนี้ต้องแซ่บให้ได้นะมันเมนูนี้นี่ อืมสีมือเขาบ่ธรรมดาได้สีมือตำ
ซื่อๆ
ตอนนี้กำลังอยากใส่เกลือแป้งโน่แล้วเนาะพี่น้อง
ซื่อตาซื่อ
ทำป่นเดวละน้ำตาลไปเลยเลยที่เป็นละ
ยามันก็ได้แล้วจำนะก็ได้ น้ำตาลเกลือแป้งโน่ ปลาแดกกับปลาแดกตู้บ้านเฮาพี่น้องไอ้โคตรแซ่บเลยนะ
ซื้อน้ำตาลซื้อไว้มันหวานเกินฉันไม่รักหวาน
ผักข้าวท้องอีก ผักเถิมก็ หลายเนาะพี่น้อง กำลังใส่มะนาวเนาะพี่น้อง มะนาวก็สามสี่หน่วย ใส่จนหมดเพราะว่ามันแบบ เพราะว่าใส่มะนาวหลายมันวิตามินดีเลยเนาะพี่น้อง หลานก็มานั่งเฝ้าถ้ากินแต่มังหุงเนาะพี่น้องแซ่บๆได้สาวดอนตำมื้อนี้แซ่บแท้นะบ่กองเพิ่นไง
แรงค่ะ
หลานน้อยก็หยิบกินเลย ตอนนี้กำลังซื้อเนาะพี่น้องกำลังอยากตาม
คลุกแล้วก็ปู
คกน้อยพี่น้องอะ
เซเว่น มาเทพ
กลิ่นมันหอมทนทวนพี่น้องเอ้ย กลิ่นมันเป็นตะแซ่บอันนี้พี่น้อง นะแดงเป้งๆพี่น้อง
ปู
อือหือ
จุ่งไว้ให้เขากินค่ะ
ตะแซ่บเลยพี่น้อง
นะยังบอกใหญ่นะ
ตอนนี้ก็กำลังกำลังขยับขยายเนาะทุกคนกำลังจะกินเนาะทุกคนเนาะ
กินมาก่อนเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ ตำมะฮุ่งแซ่บๆมาพี่น้อง มากินน้ำกันแต่ข้าวเทงมานี่ก็ เมนูอันตำมะฮุ่งคือเก้าเนาะพี่น้อง แซ่บๆปลาตะปิดตะแซ่บอหลีนะผักกะ ผักผักเถิงแล้วก็ผักข้าวทอง แล้วก็ตำมะฮุ่งอือหือโคตรแซ่บเด้อพี่น้องมามามากินมื้อนู้นละน้อยคำใหญ่ๆมื้อนู้นนะ นะ อื้อหือปิดแต่แซ่บเลยทุกคนถ้าเบิ่งได้จะร้อนกิน อันนะปิดแต่แซ่บปะนะอื้อหือ อีลาแม่มัน
ไอ้ดันโค
มาเลยพี่น้องเด้อ
กินเถอะ
มากินน้ำกันผักข้าวทองอาหารผักปลอดสารพิษพี่น้องเออ ปลูกเต็มสวน
บำรุงเลย
ลายมาลายผักข้าวทอง กำลังกินพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บกินกลางเว้น แบบหิวข้าวยามดำหน้านั่นนะยามนี้ก็พี่น้องกำลังกัน เริ่มได้พี่น้องเอ้ยผู้ลางคนก็ มัดม่นก็มีแล้วได้กาเนี่ยกำลังจะเริ่มดำหน้าดำไห้ดำหน้าในยามนี้ กินพัดกระปูนี่โอ้ย พัดกระปูกับตำมังหุ่งปิ้งเขตเนี่ยพี่น้องเอ้ยกับอึ่งเนี่ย แห้งแซ่บเลยพี่น้อง ร้านน้อยก็กินแซ่บเลยพี่น้องแซ่บบ่ละน้อย
รับข้าวทอดบำรุงเลย
แซ่บเนาะ แซ่บเนาะน้อยตำมังหุ่งกันเนาะ
แซ่บบ่ตำมะฮุ่งนะ
แซ่บ
เผ็ดบ่
น่าหาก็ได้กินเธอเดียวนี่ละแต่ซิงออกมานี่ก็ทุกคนนะนี่ ผักแบบแซ่บๆผักกับเนาะตัวผักอันนี้ ผักหอมพี่น้องเอ้ยแบบแซ่บๆมานะ อือหือ อือหือข้าวมักง่ายพี่น้องแซ่บเลยพี่น้อง ฝีมือจะร้อนต่ำกว่าธรรมดาพี่น้อง
ให้ดันกินนะ
ถ้าเกิดจะต่ำมาต่ำลองมันรสแซ่บเออ
ทำ อย่าเฮ็ด
แซ่บเลยพี่น้องมามา ฮะผักข้าวทองครับ นี่ผักใบงามๆพี่น้อง
เขียวทุ่ม นะด่านน้อยเป็นค่ะ แซ่บบ่
นี่
โอ๊ย
พี่น้องผักข้าวทองนี่กับตำหง นี่ นะพี่น้องอือ ได้เลยพี่น้องอ่ะ ตอนนี้กำลัง อยากอิ่มเนาะพี่น้องซาดอนเพิ่นก็อยากอิ่มได้ บ้าก็อยากอิ่มเลยกระลางก็อยากอิ่มเนาะดินเดิงวะ ลานน้อยก็อยากอิ่มเนาะพี่น้องรอดเนาะทุกคน มดคักอะไรพี่น้องเอ้ยแซ่บมาหาแซ่บ อุลานก็ยังลำอยู่ แซ่บเนาะล่ะเนาะ
พี่มันเน่า
อืมซื้อมะนาวแล้วแซ่บเนาะล่ะ
พี่พี่อันนี้พี่ย่างลูกตัวเร็ว
อืม ซึ่งซื้อมะนาวซื้อตำไม้เนาะล่ะมื้อหน้าก็ตำไม้เนาะ
เมื่อคืนจะตำไม่
อืมมื้ออื่นก็ตำไม้แต่น้อยกินแซ่บอีหลีเนาะล่ะเนาะ
คำคนไปตำไม่อะ
อืมคำก็ตำไม้เนาะล่ะหน่อย ก็จบเพลงเท่านี้เนาะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ขอขอบใจที่เฮาฮับส้มฮับเบิ่งนำกันคลิปหน้าว่าวสี อัดให้ทุกคนเบิ่งใหม่เนาะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วน้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย